สุดในวัยเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในวัยเรียนเหรอคะ ก็คือทุนค่ะ ทุนของเราถ้าเราไม่มีทุนเราก็ไม่มีสิทธิ์มาเรียน เพราะว่าเราต้องได้รับโอกาส และทุนคือโอกาสขอบคุณค่ะ
จึ้งจึ้งจึ้งอีกด้วยนะคะเลิศมากค่ะหมดหรือยังคะใกล้จะหมดแล้วแม่คำถามดันหมดเสียแล้วแม่ขอคำถามจากผู้ชายหนึ่งคำถามถามผู้หญิงคนนี้ให้แม่หน่อยได้ไหมลูกหนึ่งคำถามลูกอยากจะตั้งคำถามและถามอะไรแก่เขาแม่ขอลูกคนไหนที่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ตอนนี้ นี่เลยลูกชาย ถามผู้หญิงคนนั้นให้แม่หน่อยลูกอยากถามอะไรเขา แล้วลูกเล่นเกมอ่ะไม่ยึดโทรศัพท์นะ ไอ้พวกนี้มันดึงโทรศัพท์ไอ้คนนี้ถาม
วันปีใหม่ควรทำอย่างไรให้มีความสุข
นี่วันปีใหม่ควรทำตัวอย่างไรให้มีความสุขเชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สำหรับน้องกอกุ้งนะคะ น้องกอกุ้งคิดว่า ในวันปีใหม่นะคะ เราควรอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่รัก อยู่กับคนที่คอย support เราค่ะ อยู่คอยเป็นความสุขให้กับเขา แล้วเขาจะอยู่เป็นความสุขให้กับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดหรือยังคะ ผู้เข้าประกวดหมดแล้วเหรอลูกหมดแล้วว้าน่าเสียดายอยากจะมาถามคณะกรรมการอยู่ตรงนี้หมดคำถามพอดีกรรมการอยากจะถามใครเป็นพิเศษไหมคะ มีไหมคะกรรมการคนที่สวยที่สุด อ่ะให้กำลังใจลูกๆสักนิดหนึ่งก่อนที่ลูกจะต้องรวมคะแนนในรอบตอบคำถาม
ค่ะ ในโอกาสของวันคริสต์มาสนะคะถือว่าเป็นวันปีใหม่ของนักเรียนนะคะแล้วก็นักเรียนทุกคนที่อยู่ณหอประชุมนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็มีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการตัดสินนะคะการตัดสินทำไปด้วยความยากลำบากนะคะนักเรียนของคุณครูสวยจนจำไม่ได้นะคะแทบจะทุกคน เลยนะคะ วันนี้ก็ขออวยพรให้นักเรียนมีความสุขกับ วันที่นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งโรงเรียนร่มเกล้าของเราเป็นโรงเรียนที่กิจกรรมดีกิจกรรมเด่นเน้นกิจกรรมนะคะ แล้วก็ทำให้ ทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนมีความสุขด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหารนะคะ ท่านผู้อำนวยการแล้วก็คณะคุณครูทุกท่านนะคะ ที่จัดงานให้นักเรียนได้มีความสุขในวันนี้ ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you so much และคณะกรรมการกำลังรวมคะแนนกันลูกให้แกถกเถียงกันพอสมควร แม่จะไม่ให้ลูกเดินออกไป เพราะตอนนี้ลูกจะยืนเป็นสาวสวยเคียงคู่กับหนุ่มหล่อของเรา ที่ท่านมีภารกิจเร่งด่วนค่ะ ณ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ ท่านผอณัฐนันท์ศรีคุณผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ของเราขึ้นบนเวทีเพื่ออวยพรปีใหม่ให้พวกเราค่ะ ขอกราบเรียนเชิญลูกค้าเสียงปรบมือมันเบาไปไหมลูก เดี๋ยวให้ผออยู่ตรงกลางระหว่างสาวน้อยหน้ามนคนดีสีร่มเกล้าค่ะ
ครับอยากกราบเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการ ทุกท่านครับคุณครูที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ นักเรียนที่รักทุกคนครับ พอดีเมื่อเช้าช่วงเช้านะครับมีภารกิจนะครับมีกิจกรรม ที่ทาง จังหวัดกำหนดให้ทางอำเภอจัด นะครับในหัวหน้าส่วนไปร่วมทุกคนนะครับ ผอ.ก็เลยได้ไปร่วมกับเขาครับไม่ได้มาพบปะพวกเราในช่วงเปิดพิธีเปิดได้มอบหมายให้ท่านรองพี่บนศักดิ์เป็นคนเปิด นะครับก็ไม่เป็นไรครับ เขาประชุมยังไม่เสร็จนะครับพอต้องรีบออกมากลัวเกรงว่าจะไม่ทันพวกเรานะครับก็ทราบว่าจะเสร็จประมาณเที่ยงนะครับ เนื่องใน โอกาสวันคริสต์มาสนะครับและวันขึ้นปีใหม่ นะครับพอก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นแต่ความรักและก็ความ ห่วงใยพวกเรา นะครับไปถึงผู้ปกครองด้วยอะไรด้วยทั้งหลายแหล่นะครับในโอกาสนี้นะครับขอให้พวกเราทุกคนนะครับรวมทั้งคุณครูนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญ นะครับ